อยู่เพชรบูรณ์ค่ะ
สวัสดีครับกันเอาใหม่เอาใหม่
นาจังหวัดจับไม่เปลี่ยน
สวัสดีครับตอนนี้หนูอยู่ไหนครับ
อยู่ทุ่งนา
หนูมาทำอะไรคะ
มันเกี่ยวข้าว
เหรอ หนูมาเกี่ยวข้าวอ่ะหนูเป็นชาวนาเหรอคะ
ใช่
You want to be a farmer? You want to be a farmer?
ข้าวมือ
Yeah, you're a happy farmer ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคตอนนี้หนูอยู่ตรงอำเภออะไรนะ
อำเภอเวียงลูกโป่ง
อำเภอบางโป่ง จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดเพชรบูรณ์
จังหวัดเพชรบูรณ์หนูมาจากบ้านอะไรนะ
ใช่ มาจากบ้านของงามกันนะคนตำบลตะปุตะเบวังปุงจังหวัดเพชรบูรณ์
เหรอคะโอ้ยหนูอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์เหรอโอ้เด็กเพชรบูรณ์หน้าตาอย่างนี้เหรอคะ อืมชอบไหมคะวันนี้ชอบไหมคะ
ชอบครับ
สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกได้ออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ได้ออกกำลังกายครับ
โอ้มีความสุขมากเลย ใช่ไหมคะ
ใช่
หนูมาตั้งแต่เช้าเลย
ใช่
อ่ะสวัสดีครับกัน
สวัสดีครับ
ดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย บ๊ายบา
ย
ย